สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรสองนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะของวันที่สิบสองนะคะ และสรุปผลของวันที่เก้านะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็มาชมของวันที่เก้านะคะ ว่าแอดให้เข้าหรือหลุดนะคะ ของวันที่เก้านะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ทำคลิปแยกนะคะ พี่น้องจ๋าสรุปแล้วก็ให้แนวทางต่อเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับสูตรสองนะคะ พี่น้อง สูตรสองแอดให้เด่นหกและเด่นเจ็ดนะคะ เลขวิ่งรูดที่สองที่สามที่หกและที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าแนวทางออกนะคะ หากมีเสียงภายนอกเข้ามาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็สำหรับรอบที่ผ่านมานะคะ แนวทางออก สอง สามสรุปทั้งหกตัวนะคะ หก ศูนย์ ห้า สามนะคะเพราะว่าบางพื้นที่นะคะเล่นไม่เหมือนกันนะคะ อ่าสามตัวออกศูนย์ ห้า สามนะคะ สองตัวบนออกห้า สาม อ่าสองตัวล่างนะคะในชุดสี่ตัวออกหกศูนย์นะคะ ถ้าเป็นทางสปปลาวก็จะออกสอง สามนะคะชุดหกตัวนะคะพี่น้อง บางพื้นที่ก็เล่นไม่เหมือนกันนะคะ อ่าศูนย์ห้าสามนะคะพี่น้องจ๋า แอดว่าแล้วจะต้องมาสักตัวนะคะมาจริงๆนะคะสำหรับชุดสองตัวนะคะ ชุดสองตัวได้หกศูนย์ล่างนะคะพี่น้องจ๋านี่ อ่าได้ได้เด่นหกนะคะเข้าหกศูนย์นะคะตรงๆนะคะนี่เนาะ อ่าตัวรองตัวรองเจ็ดของเราไม่มานะคะ ก็ยังดีที่เลือกตัวถูกอยู่นะคะพี่น้องจ๋าแอดติ๊กว่าชอบสองชอบหกและชอบเจ็ดนะคะ อ่าสองสามก็มานะคะนี่อยู่ในชุดวิ่งรูดนะคะมาสองกับสามตรงๆเลยนะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะ แต่ว่าแอดเจาะไม่ได้นะคะแต่ ชุดเม็ดเดียวนะคะชุดเม็ดเดียวเข้าสองสามตรงๆนะคะ อ่าได้ได้ล่างหกสามนะคะ อ่าเลขวิ่งเลขรูดก็เข้าห้าสามเนาะพี่น้องจ๋าเข้า อ่าบนอยู่นะคะถ้าใครสายวิ่งสายรูดนะคะพี่น้องจ๋าก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ สถิติของเราก็เดินต่อดีนะคะพี่น้องจ๋า เข้าหกศูนย์นะคะ ของเดือนใหม่นะคะเริ่มต้นเดือนใหม่ก็ยังเข้าดีตลอดนะคะ เข้าหกศูนย์นะคะเข้าชุดนี้นะคะ อ่ารอบ ที่สิบเอ็ดนะคะแอดยังไม่ได้เขียนเนาะ ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะสำหรับที่ใครใครที่ยังไม่ได้ชมสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวเดินดีนะคะก็เข้าอยู่นะคะสำหรับชุดเม็ดเดียว นี่นะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครไปชมชุดเม็ดเดียวนะคะ เลขวิ่งก็เข้าสองเข้าสามเข้าห้าเข้าหกเข้าหมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแอดให้เด่นสองนะคะรองห้านะคะพี่น้องจ๋า ไม่มั่นใจนะคะว่าจะเอาสองดีหรือเอาห้าดีนะคะสรุปมาทั้งสองตัวนะคะพี่น้องก็ดีใจกับพี่น้อง อ่าที่ตามสูตรหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็ตามสูตรสองด้วยนะคะ นี่นะคะ ดีใจด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันที่สิบสองนะคะเดือนแปดปีหกสี่นะคะแนวทางรับพัฒนาสูตรสองนะคะจะให้สองตัวบนล่างนะคะ ก็ก็ก็ไม่มั่นใจอีกเช่นกันนะคะว่าตัวเด่น ชุดสองนะคะจะเอาตัวไหนดีเนาะ จะเลือกตัวผิดหรือตัวถูกนะคะเพราะว่าแอด แอดก็ชอบทั้งสองตัวนะคะ ในสองตัวนี้ต้องปะมาตัวหนึ่งแน่ๆนะคะพี่น้องจ๋า แอดให้เด่นนะคะ เด่นหนึ่ง รองแปดนะคะ เลขวิ่งรูดนะคะให้ศูนย์ ให้หนึ่ง ให้หกให้เจ็ดให้แปดนะคะในห้าตัวนี้นะคะคิดว่าต้องมาสองตัวแน่ๆนะคะพี่น้องจ๋า แต่แอดไม่มั่นใจว่าจะมาตัวไหนเนาะก็ทำไปตามสูตรนะคะ อ่า หนึ่งอันนี้แปดนะคะ เจาะนะคะเจาะก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยหกตัวแล้วเน้นรูดนะคะพี่น้องจ๋าเน้นรูด หนึ่งนะคะ เน้นรูดเนาะ อ่าส่วนแปดนะคะแปดก็จะมี แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า นะคะพี่น้องจ๋า อันนี้หกตัวก็แถมแปดศูนย์ไว้ข้างหลังเนาะ ไม่เป็นไรนะคะพี่น้อง ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ลงไว้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดเจาะ ก็สามารถเอาไป รวมกับตัวอื่นได้เนาะ สำหรับแปดนะคะ แปด แอดชอบ แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด นะคะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม ก็ลองไว้นะคะ อ่า ให้ ให้แน่ เอาให้ชัวร์ก็เน้นรูดหนึ่งนะคะ สำหรับในห้าตัวนี้นะคะ แอดชอบ ศูนย์ ชอบหนึ่ง ชอบเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ก็เข้ามาต่อต่อเนื่องหลายงวดแล้วนะคะ ก็งวดนี้ก็หวังว่าจะเข้าอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็ขอกำลังใจเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการคำนวณตัวเลขออกมานะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ